สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงคั่วปลาดุกมะเขือเปราะค่ะเพื่อนๆ พี่การได้เตรียมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการปรุงค่ะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิป พร้อมให้เพื่อนๆได้ลองทำแล้วนะคะ อย่าลืมไปลองทำดูค่ะก็มีนะคะปลาดุกนะคะ ชิ้นปลาดุกล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ 500 กรัม ตามด้วยมะเขือเปราะนะคะ หั่นเรียบร้อย 500 กรัมค่ะเพื่อนๆใบโหระพานะคะ 1 ถ้วยนะคะจากสวนของเราเอง กระชายซอยนะคะ ประมาณสักครึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะประมาณสัก10 ใบนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะพริกอ่อนซอยนะคะ ประมาณสัก 2-3 เม็ด แล้วก็เป็นพริกแกงคั่วค่ะ 100 กรัมนะคะ น้ำปลาค่ะ 3-5 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อน ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดการนะคะ เอากระทะตั้งไฟ แต่วันนี้พี่การใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ก็ต้องใส่น้ำมันลงไป สักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วค่อยพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่พริกแกงลงผัดค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปของอัมพวานะคะ 500 กรัมค่ะ เราก็ทยอยใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิสำเร็จรูปเวลาผัดพริกแกงเนี่ยเราต้องใช้น้ำมันช่วยนะคะ เขาจะได้ขึ้นเงาสวย ค่ะ พอผัดสุกได้ที่นะคะ กะทิที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ให้สุกก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ขึ้นเงาแล้วค่ะ หอมได้ที่นะคะ เราก็ใส่กะทิ อัมพวาส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ 500 กรัมนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่การก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ อีกประมาณ 500 ใส่ ประมาณ 500 กรัมนะคะ ก็ถ้ากะกะดูก็ 1 ขวดนะคะ เดี๋ยวรอเดือดสักครู่นะคะ พอเดือดได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงเราก็มีเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะคะ เรารอให้เขาเดือดสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาดุกลงไปนะคะ พอเราใส่ปลาดุกลงไปเนี่ย เราจะไม่คนนะคะเพื่อนๆ เราเอาตะหลิวตะล่อมตะล่อมนิดนึงนะคะ ให้เขาจมค่ะ ให้เขาจมน้ำกะทินะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาฝาหม้อปิดเอาไว้ รอเขาเดือดสักครู่นะคะ พอเขาเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่เครื่องปรุงตัวต่อไป เห็นไหมคะ เราก็แค่เอาตะหลิวนะคะ ตะล่อมตะล่อมชิ้นปลาเขานิดนึง แล้วก็เช็คดูค่ะ มะเขือสุกหรือยัง จะใช้เวลา ทำประมาณสัก 5-6 นาทีนะคะ คือ 5-6 นาทีนี่หมายถึงเรารอให้ปลาดุกเขาสุกนะคะ เราจะไม่คุ้ยเขี่ยเขานะคะ เราก็ตะล่อม ข้างบนข้างบนนะคะ เราก็ใส่กระชายซอยลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ พริกอ่อนเขียวแดงที่เราซอยไว้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบโหระพาค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็กดให้ใบโหระพาเขาจมนะคะ พอสุกสับได้ที่นะคะ ลองชิมดูเอารสที่เราชอบ ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ชิ้นปลาก็ยังคงสภาพดีๆเลยค่ะ ไม่เละด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่การเช็คให้ดูนะคะ ต้องค่อยๆตักเดี๋ยวน้ำจะหยด นะคะ เห็นไหมคะ เป็นชิ้นเป็นอัน เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปลาดุกเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆ เวลาเราทำปลาสดเราอย่าคนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าถ้าคนแล้วเดี๋ยวเนื้อเขาจะเละ ไม่น่าทาน แถมก้างก็จะร่วงลงไปด้วย เดี๋ยวเผลอทานก้างลงไปติดคออีก งานเข้าเลยเนี่ย ราดด้วยน้ำแกงสักหน่อย เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงคั่วปลาดุกมะเขือเปราะของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ